สบายดีทุกคนเด้อพบกับสองไอ้แอนจอนสบายดีพ่อแม่พี่น้องไอ้เจ้งทุกคนเด้อเมืนอดียกาจอนสิไปทุกคนเนอทุกคนเนาะเตือนตอนประมาณสามโมงไอ้บิ๊กเซตมาบิ๊กเซลรวบรวมว่าเล t s go วะจ้ะไปทุกคนด้วยกันไปยังก็คือไปเบิ้งเครื่องเนาะทุกคนไปเบิ้งเครื่องหาอุตตีไปเบิ้งเครื่องบ่าไม่ยัง เอามาใส่ไนเครื่องสตูประมาณนะไปบนเครื่องเขาสตูแล้วก็ตอนนี้จัมาถ่ายอยู่หนะเขื่อนในวายเนาะจะถ่ายวายมากอีกเรื่องนึงเดี๋ยวเจอกันตอนรถทุกคนเขื่อนในบิกทุกคนอ่ามาเอารถยี่ห้อในบิ๊กเนาะมาขึ้นรถยี่เห้อในบิ๊กเอามาเลิกกาแถวกัื่อนในบิ๊กนี่งามเลยทุกคนมีเขาตอนนี้ก็เป็นย่ามเกี่ยวเขาเลยทุกคนเลย เด็กเขาเรื่องๆอยู่ออทุกคนเอเทแาเหื่นจอนหอะไรขาเกี่ยวอะไรทุกคนเลยยิานาเหื่นจอนเนาะง่ามอยู่เด็กก็ไปมีถือเลย ดานเด๋ยอดูบนแล้วสบายดีทุกคนสบายดีอู้กอยอดูนไหนเด้อไปเออฮอลานอดานือือนอดาน้วทุกคนเนาะเดี๋ยวเาไปถ่ายวิกิพุนด้อเขาสิได้ไป่อไเทุกคนนะนจดไปอยู่บ่ ค่อนไลเติมเนโอ้กำลังจับันซื้อแล้วเพ่นคำเลยเพ่นล่เติมเนาะรกที่ของีกวดเป็นี่คกับกำลังแปลรถมาเนาะเสียซะเเนาเสียบหนึงเป็นาคนกันเองคนเดน้ยมต่อไปเน จัดเลยแน่นนะคนชาไปหดเป็นชสมองกันได้เมนเดี๋ยวฮาซิมาน,น่ะหาหลอดสือ่อแนวกินลูกซีเหน็นว่จาจะก็กินลูกซีเพราว่าหิวกันได้นะมีไก่ยออยูยน่นี่แหละอือตอ่กนหลอดกนกินลูกซีแล้วจะใหม่ซองใหม่มันแก่อิ่มแก่แก่หนูแก่อิ่มแน่นหอยใหญ่เอาวเลย แล้วตอนนี้เขายังถ่ายโตนะตัวกนะ็ลอยโตเมันจับน้ำหลังก็ตรงพิซมาบอลเก่าเจอกันนะทุกคนเด้อเจอกันนาจจะเจอกันอยู่กนและตอนนี้เขามาหอดเซเว่นนะทุกคนนะเนาะโรงแวมเซเว่นมากินข้าวเล่นกันนะทุกคนมีคนหลายร้านเล่นกันแบบรอเลยวะแบบปล่อยแบน เจอนางตังวิเศษเนาะบวันมันเต็มเจอนเขากินข่าวกันตอนนี้ตอนใหญ่กินข่าวกันบ้านี้ได้เจอกันตอนนี้เยาหอน้องแงมแล้วทุกคนโอ้นางรถมาจัดปวดกดนี่คนเดียวน้องแงมมีคากล้ายเนาะตึ๊กตุ๊กกระสานกีบกัน B2 B2 ม่ย่างส้มน้อยหนึ่งก่อนเนี่ยขนาจะได้ขี่ไปนอนพักพิทักษ์ปล่อยายพวกอ่าไอ้ไมโครไอ้โตไอ้เบาก็จะหาบอลจอดรถเนาะยังไปจอดรถอยู่นะทุกคนไปจอดพ่ายยางส้มดินนั่งนึง รเราไปจอดไกแล้วจอดไก่คนเครื่องเราทุกคนเลยเอาเก็บของเก็บเขื่องนะีะมเาเบิรวดีโอเป็น <c oughs> คนเขื่องไวีดีโอผมเบิ่ดครับเไมลไม่คนเื่องเลยไปคบ ว้าวว้าวเอดนอนโซฟาแม่งนอนโซฟาอะไรทุกคนเขาอสองสองคัสปนใช่ไหมสองัสปมากครับของหนึงของเบาโตของบาอะันั่นังพักไลอเลยนี่กปวดชนให้ เิลงงงามเลยทุกคนสบายดีพรผมจะไปเบิงไหม่สันเจ็ดแล้ทุกคนเนาะอดย่เบียร์รอไี้มาเกาะเหล่าวิ่หวุ่มอะไรไม่เยทำกนบ้ไม่เคยทำจหมแกแกงมามันเป็นสไตล์ เหมนนไปเอชุดส oh, ah, ูงโปรยกซงเกอีกแล้วเหมือนเดิมเจ็ตนฮยเี๋ยวคุณด้ยไม้เหล็กเ่ปจาน้เจ็ไว้ก่อนเจ็ตซคงเอาคงเอาตกับอันสีน้ำน้ำเลยี่นาะ่น้อสามคนก่อนนโอ้เตียงสามคนเพรานี่คือเตียงสาคน จาเลยอนักกันท่าจะโมงเงาเีโอ้เปิดไฟแน่ไอ้บัาโตโตนอนนอนข้อนอนเทิงไดี๋ยน oh, mm hmm. ี่นี h, mm ่ม hmm. ีก oh. ัยอห้าเาจอนซอมาแต่ฟังล่าเาเนาะ ผู้นางรถมาเจ็บคนก,ด,กด,ดแอร์ดิวกคน <Yeah. S 1> มุมก่อมือถังนี่ซื้อมาห้องถ่องทุกคนอยากตันเด็กอยากโอ้ขากระดีปะห้องนอนเพลินแบบรู้ร้าขนาดซีห้อง เดี๋ยวขึ้นนีสิมีบานนามาแจ่มมานอนหนะนักบางนะที่กับบริีนอนทุกคนเลยนี่ยอ,อยู่คนเดียวโอ้าที่บ้านเพื่อกับบอนีนอนนะเพราะวาคไปไฟใช่ปะแฟนบ้านอยู่คนเดียวแค่ไปไฟใช่นตไหกับบเสี่ยงมีปอันนี้น,นีกับ้องบริเวณป่ะ Trông dễ kì cả nằm tiền con Ê, Wow Ê đâu vậy <laughs> Nhưng <mà đúng> ưu <laughs> Ô không nằm gặp Đi về Thác thứ Nằm các bạn lâu clip. สามสี yeah. em, it, ่ว uh, ันเลยทุกคนเลยบกว่าชียังพวาอยู่เตียนใบิกเนาะสุดท้ายวันหนึ่งวันเขาเอ้ยหนึ่งวันหนึ่งวันเฮีอนนบิ๊กี่ยังเนเออเากับสีนอย่างรเ่นเเนบัีบิกอืมกล่องเป็นกล่องของอลินาทรงใม้ส่เนาะทุกคนเนาะเป็นโฟนกล่องงานเมนี

กะยอก็นักกินกระยอลายันเมาเลยหากแต่ว่าโตเป็นเมาเหลาแล้วตอนนั้หลังจากเขาตื่นนอนนะทุกคนหาลบะแวกินอ่าก๋วยจับอยู่แถวทางไปหันเกลโตตีเฮาื็คืนี้หนักหลายวัน มาแวะกินกเาแฟกันโอ้แซ่บได้หันนี่ด้วยมาลองเลยเนาะแต่ว่ามันอยากทิ้หวานน้อยหนึ่งสำหรับคนหมกักเลยต่ว่าย้อนกินนี่ก็แซ่บสุดแกบเบิร์ดรล้จักไส้ซักไหร่มาหอดแล้วมาหอดหันซ้ายฝาอยู่หันอุบลติทุกคนหันเครื่องเสียงเนาะ พี่ปรสิทพาเขาไปทั่วบิ่งไอไมกโกเป็นสปอนเซอร์ให้พี่นะเขาขอบใจไอเราเลยไลน์เนาะละไลน์ผลน่าไลน์ไอเอือยที่เป็นสปอนเซอร์ให้เดี๋ยวพาไปส่งเครื่องเอสียงทุกคนบ้าสิไรยังแนวมนือนนี่วิดีโอนะครับพี่ชัดโอ้ดีเละเครื่อตงตัวข้าเห็ดแบบใหญ่ บอกว่าขาดนกลางแจงเียนนกนสามู้ยโอ้ยเต็มเลยทุกคนีโอ้ไม่ครบสุดเลยนี่ฮะโอ้ทุกคน นี bên ่เป oh. well, ็นแนวการสะท้อนด้วเลยตัอีใหญ่เลยตัใหญ่เาตั้งตัวทั้งขเลยาเฝ้าเลี้ยมันใหญ่ออโต้ซำกางซำกลางใหญ่ห้องเขามันหน่อยเดี๋ยวข้าวนาเสียวตัวใหญ่มันเสียงมัน ขับบ้านนี้ได้ถาเป้าเงืนเลือกก่อนนะลายแบบลาแนวทุกคนเปันไม่เวุบได้เว็บบี้เป็นยันไ้ครับไหนกันตัวเ,เพียงเนี่ยวะคุณนัง จะก็ต้องยูเงียบๆเลยตอนนี้เขาจะยูเพู่เดียวพอดีโอเคเอาปอมเยอะกว่าเอากล่องแพทที่เก่ากว่ากีตาร์ทุกคนรอจอด มัอมของเขามันน้อยอเพราะเขาเจ้าของโรแลนม,นมีหอมไหม มาหอดขันตอนเดือกเบิ้งยังว่าเขกินแผ่นเก็บเสียงหน่อยตัวเนาะแผ่นเก็บเสียงเนาะมาเสียเบิ้งแผ่นเก็บเสียงมาเซ็กกรองกันเนาะก่อนเสียเบิ้งเซ็คกรองก็มอนิเตอร์อยู่ไหนไ่้ตัวนี้ป้องก่อหอค่ะ สิทธิ์เป็นปกติเลยวะเฮ้ยพี่มาจากอันนี่ตัวเพชรโซนไม้เนี่ย, <c oughs> ยนะทุกคนเนาะบัวจะเป็นส่วบอราคาลายราคาให้เลือกห้าสูบพอดีสูบได้ดแต่กันซาโอ้ซิวอะไรวะนี่จะไม่สีทองอันหนึ่งคนะ่ะจะไปลายนี่ติดดอก นี่ลายร่คาตัวถึงสวงามื่อเรื่อนี่เลยคนติดต่อุเทนะเวลาเขาแบบปิ้นไมโอ้นาเจอจระดเลยมั้งเอ้าจะไ้ตื่นมาสีทองเ่ยสีทองมนี่คนคลายเหาเชียงง้วะอ๋อไม่บ้าปาะธานซุปกระด่าง ซ้ายซ้ายวิกซ้ายนอันนี้ตัวนี้ราคาหกลอยเอาไปเลยนีลอนึ่งอันรู้ปะองะเก็บไม้ประจำเลยเดี๋ยวี้ค่าคิวหัวสำลักของเลยก็ไม้ประจำไว้นี่มันก็มันทเท่นี้เอาเททวะทอันนี้สิบบนี้ ชื่อนฮาไปต่างติจอกนะฮะว่าอย่างติจอกนี่ก็เซียวนะในเจีใช่ตัวนี้ใชไม่ชัวไม่ชัวบนี้อืมมังมันทำมนเออมันน่กกวตัวของสึอยู่อนนคากนะไม่ชัวไม่ชัวร์เอสีลดเต็มแถไ้ตัวตัวของแท้เะไขาจะย่าคุณภาพาก็ตัวนี้ต่มันก็ต่างกันดอกต่างกันนะต่างแต่ราคาไอ้สิ่งนะต่างแต่ราคา खी यहाँ होला त नै रे भन्यो नि त ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมั่นซีมู่ไปแล้วทุกคนพวกเขาเลือกแบบนี้เนาะสำหรับเครื่องสตูดิโอ TCL ของเขงในสตูเขาทีมงาน no sleep ทุกคนขั้นตอนไลายบินเนาะทุกคนเนาะขั้นตอนไลายบินขั้นตอนไล่เงินนะตั้งเอาไว้ที่เอาที่ สายฟ้านี่ฮะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดาทดีวะ เวลากระบาดแล้วบ <ersch> <nicht möglich. S 1> ้านสิแดนกระบาลเลบนีกระบาเล่ี่บอะไรวะสี่พอกันสีเนาะสีเป็นกดแต่บัแดงเอ้ยัดไปตัวเอ้ามันหมักกดอันนี้ได้เย่มั่มากมักกดอมือมักไปส่เลยอย่าสแดง้ว้าวมิกเซอร์วีดีพาร์ตกล้องแพทุกคน ไม่บอกเข้าไปอีกสองอันสายพอ A/C A/C น้ำแล้วก็แพนนี่น้ำเนาะพี่คนนึโมเมนตโอมาเจ้าไดไมโกูเด้อจับไม่กูได้ขอบใจนาอสปอนเซอร์แนวหน้า กเปลี่เป็แล้วครับอกลงสิเป็นบุตรกสุดมาเลยเนาะได้ไม่สวนี่ค่ะคือบอกไม่ดีฮะคือบอกไม่ดีดีแล้วเอาไม่สวยเอาไม่สวยไม่ดีดีพอเอานอยึกเกินนะโกโฟไปเอาขึ้นรถหาเวลาห้องสปีดล่าเยสปีดสปิดนะ เดี๋ยวพอสื่อออกเมื่องนะทุกคนเนาะพอไปแวะสื่อฟ้องคิวแคมท่าเดียวกันอยู่ละฮัลโเลยทุกคนเด้อเด้อตอนนี้หอดอยู่อ่าลานไหนนั่ทุกคนเนาะมาแวะสื่ออาหารทะเลไปกินข้าวแล้งดูกันอันนี้รถจักรานยนต์ครับเนี่ย สองแปดบาทสองนแปดบาทสองวันแปดพบาทโอ้ยทกคนแบบที่มึงจะโดแ่อเมยอยู่บเมยไม่ไมทั้งเมยทั้งมวนเนาะไอ้มวนอนห่ะฮะมนอนป่ะเมยนอนที่เมยนี่ไงมนอนเมยนี่ไอ้เราสีสูจรหอดแจงเลยวะจันเนาะเจรหอดวนที่สหาโอ้ ตัว่าอายแล้วก็สูดส yeah. ุดเลยนะทุกคนเลยขอบใจอเมกโอลเลยหนึ่งเด้อเป็น่เป ah> ็นสปอนเซอร์ให้ร้ายคนเนาะขอบใจอายเลาเลยรายผมว่าจะเป็นเครื่องในสตูก็เป็นอายเป็นเนา้องไอ้ไก่อายอึ้งเลยร้ายคนเด้อเอาเดี๋ยวเอาเสือมาให้กันทุกคนเนาะเสืออาหารทะเลก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันอีกทนในบิ๊กเด้อ ตอนนี้ก็มาหอดเทื่อนไ้บิ๊กเนาะทุกคนเนาะมาหอดได้อ่าเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลยไอ้บิ๊กเคนสื่อกุ่มทลายเยอเอ้ะกลุ่มยังกาะนี่ทุกคนอืมมาเลยมาเลยไอ่ใหญ่ๆพี่น้องทุกคนโอ้ระดับกล่องนั่นนี่พร้อมคุยเด้ทุกคนเลย

ไร่ด้มีสายตีีมัอไอเทมมันใส่อันเปิดเลยเปิดไหั้นเหอเปเหปิดหย้นาเเข้าหายเลยเสดันเห็ดใหม่ทุกคนมวยาบเป็นเห็ดมาเนาะมาดิมากินตีกูมาเลยกินตีกูด้กันเลยทุกคนเด้อมืมอ่ย่สอปีตับมนจจะซอใหม่เลยซับไก่เลยอออมอนจก คืออยากนอนออน้ออาการเนาะมาเอาเทียนอะไรอยากนอน่อดมอนี่เป็นกะสังว่าก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วอะ้รทุกคนตัวสีแดงนอนเอ้ยเปล่าเว้ยเดี๋ยเอาไปยางมากินหมูตายเอาคนกินหมูตายเลยว้าตอนนี้เขากลับปิ่งแล้วน้อทุกคนเนาะปิ่งได้เลยเนอปิ่งแล้วแหละแต่พรท่านเอามาน้ะทุกคนเนาะยังจะปิ่งต่ออีกหน่อยนิด เดี๋ยวจานลองสีเหมือนเด้อหน่อยหนึ่งคนหยาดเด้อจะคล้องทีเพื่อนเนาะคออนหยาดจะผ่าเพื่อนเด้อว่าเสรนเด้อจะผ่าเพื่อนจะใช่เนาะคือโบเห็นมาเบิงแขกเบิงยังจะผ่าเพื่อนเห็นงานดอกงานดองย่ำโดนกินเถื่าทุกคนสีหายไ Hmm Kena sih ha pirang. Oh Syak lah Ini Jangan menguamkan dia Boleh buatkan luak kan? ni